ถ้ำทองหลวงพ่อโยสวยมาก
ขณะนี้ทีมงานของเราได้มาถึงณวัดถ้ำเขาตะพาบนะครับ จังหวัดอุทัยธานี ที่กำลังไหว้พระนั่นคือคุณนายจำปีและคุณบัวพานะครับกำลังไหว้พระอยู่ อันนี้คือบริเวณถ้ำเขาตะพาบนะครับ ซึ่ง เห็นได้ว่าบริเวณนั้นกว้างแล้วก็สวยงาม เป็นอย่างมากเลย บริเวณภายในถ้ำ วัดเขาถ้ำตะพาบนะครับ
นี่เราสามคนเลยเดี๋ยวให้
ตอนนี้ก็กำลังถ่ายรูปกันนะครับ ทีมงานเราก็มาเดินเที่ยวมาถึงณจุดนี้นะครับ
เสงี่ยมไปไหนล่ะ
คือ วัดถ้ำวัดถ้ำเขาตะพาบจังหวัด
ตรงนี้แล้ว
อุทัยธานี นี่คือบริเวณถ้ำเขาตะพาบนะครับเราจะเห็นได้ว่ามีค้างคาวอยู่ข้างบน มากมายนะครับเป็น หมื่นเป็นพันตัวครับเยอะแยะมากเลยนะครับ ข้างบนจะเห็นว่ามีเป็น รูโผล่อยู่ตรงกลางเขาแล้วไงตรงกลางถ้ำเนี่ยเห็นสูงลิบเลยนะครับ บริเวณนี้ที่ นี่นะครับ ถ้ำเขาตะพาบ เป็นถ้ำที่งดงามอย่างมากมาย บริเวณภายในถ้ำเขาตะพาบนะครับ จะเห็นว่าบริเวณ ถ้ำกว้างขวางมาก กว้างแล้วก็สูง สวยงดงาม ธรรมชาติยังมีไว้ให้เราได้ ชมอย่างมากมายนะครับ เป็นไงบ้างครับคุณประภาพูดหน่อยได้ไหมครับ
รู้สึกว่าจะกลิ่นไม่ค่อยดีเลยค่ะ
รู้สึกว่าทึ่งมากๆเลยเนี่ยทึ่ง
ฉันพูดเองค่ะ มันกลิ่นค้างคาวกินค้างคาวค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าจะจะมีตรงนี้ไป ไปเนาะทางด้านนู้นมีอะไร
เดี๋ยวเราเข้าไปชมกัน
เนี่ยตรงเนี้ย
ตอนนี้เรากำลังจะแพนกล้องให้ดูบริเวณ รอบๆของภายในถ้ำเขาตะพาบนะครับ จะเห็นได้ว่าเป็นบริเวณกว้างขวางมากเลยนะครับ กว้างแล้วก็สูงด้วยนะครับ เป็นบริเวณเหมือนกับว่าเขาลูกนี้ทั้งลูกเนี่ยเป็นโค้งขนาดใหญ่ อยู่ภายในเขาลูกนี้นะครับ
เหมือนไหม
อืมถ่ายกันไม่ค่อยเห็นมันมืดแสงแสงไม่พอ แสงไม่พอ ก็ได้ระดับหนึ่ง ตรงกลางเราจะเห็นได้ว่าเห็นเป็น เป็นโพรงเอ่อเป็นช่อง รูขนาดใหญ่นะครับ มันเป็นช่องระบายอากาศ อยู่ตรงกลาง ถ้ำนะครับ เห็น มีค้างคาวมากมายนะครับ อยู่อาศัยอยู่ภายในถ้ำนี้มากมาย ทางนี้ทีมงานของเราก็กำลังถ่ายรูปกันอย่าง สนุกสนานนะครับณจุดนี้น่าจะใช่ที่เขาเรียกว่า เป็นจุดที่มาว่าถ้ำเขาตะพาบนะครับจะมีหินขนาดใหญ่ ซึ่งดูรูปแบบเหมือนกับ อ่า เหมือนกับ ตะพาบน้ำนะครับ
ไปทางนี้ค่ะ
บริเวณถ้ำเขาตะพาบนะครับอีกด้านหนึ่ง อันนี้จะเป็นทางออกด้านนี้อีกแถบหนึ่งไหมเนี่ย
เอ๊ะตรงนี้เป็น
รูปที่ท่านเห็นนี่คือบริเวณทางเข้า นะครับวัดถ้ำ เขาตะพาบนะครับ นี่นะครับบริเวณทางเข้านะครับ บริเวณ ด้านหน้าวัดถ้ำเขาตะพาบนะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือคนบัวพานะครับ
ไม่ไม่มีไม่มีตัวหนังสือเลยจะให้ถ่ายตรงนั้น
ถ่ายตรงไหนอ๋อนี่ไง
ตรงที่พระตรงนั้นนะบัว
วัดถ้ำยังไงวัดถ้ำยังไง
เออ
อ่ะไป
ไปไหนอายุไปไหน
บริเวณ รอบๆนะครับ ทางเข้า วัดถ้ำเขาตะพาบนะครับ ก็จะแพนกล้องมาให้ดูรอบๆนะครับเวลาบริเวณทางเข้าครับจะเห็นว่ามีศาลาการประเรียนตอนนี้ พระท่านกำลังทำวัดเย็นอยู่นะครับ ครับเป็นบริเวณรอบๆนะครับอันนี้ อันนี้ที่เห็นนี่คือรถที่เรา มากัน นะครับวันนี้มาด้วยกันทั้งหมดเจ็ดคนนะครับ เจ็ดคนมาด้วยกันเจ็ดคนมามาชมมา มาเที่ยวชม สถานที่ต่างๆนะครับ เริ่มต้นจากหุบป่าตาด